เบิ่งพี่น้อง เพิ่นก็อยากด่างคือกัน <laughs> เพิ่นก็อยากด่างคือกันนี่โอ้ยกกไอ้ไอ้อิหยังก็ล่ะ ใบสาบเสือสาบเสือสาบเสือ สาบเสือด่างพี่น้องจ๋า เบิ่ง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  เขาจะด่างตามธรรมชาติของเขานะคะพุ่นนะ วิด่างเลยอีหลีพุ่นตั้งแต่ตั้งแต่เงาพุ่นขึ้นมาพุ่นนะ พุ่นอู้ สวยอ่ะเพื่อนๆ ด่างแต่เงาขึ้นมาเลยพุ่นนะทุกใบเลย เออ เนาะ อยากรู้ว่าใบนี้เขาจะด่างด้วยไหมนี่ อยากรู้อ่ะพี่น้อง ว่าเพิ่นจะด่างบ่นี่ สาบเสือด่าง <laughs> เอเนาะเออ นี่